ลลิษา มโนบาล หรือลิซ่านักร้องชาวไทยจากเกิร์ลกรุ๊ปสัญชาติเกาหลีชื่อก้องโลก Blackpink ปรากฏตัวที่นครลอสแอนเจลิสเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพื่อจัดงานเปิดตัวอัลบั้มใหม่ ก่อนที่จะเข้าร่วมงานประกาศผลรางวัลออสการ์ในคืนวันอาทิตย์นี้ครับ ลิซ่า โดจาแคท และเรย์ซึ่งมีผลงานเพลง Born Again ร่วมกัน อยู่ในรายชื่อผู้ที่จะขึ้นแสดงในเวทีออสการ์ปีนี้ด้วย โดยทีมผู้จัดเผยว่าจะเป็นการแสดงดนตรีที่ยกย่องนครลอสแอนเจลิสและการสร้างภาพยนตร์ในฮอลลีวูด ผู้สื่อข่าวของ วี โอ เอ ภาคภาษาไทย สุภกิจภัทรธีรานนท์มีโอกาสเข้าร่วมงานเปิดตัวอัลบั้มใหม่ของลิซ่าที่ใช้ชื่อว่า Lisa Alter Ego ที่ The Wiltern ในนครลอสแอนเจลิสเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ และได้สัมภาษณ์แฟนคลับลิซ่าหลายคนที่มาร่วมงานนี้ ซึ่งรวมถึงไอราสทรงมิตร ชาวไทยในนครลอสแอนเจลิสครับ
คือแพทน่ะภูมิใจในตัวน้องมากๆค่ะ เพราะว่าน้องอ่ะ represent ความเป็นไทยได้ดีมาก แล้วคือน้องอ่ะไม่ว่าจะไปที่ไหนอ่ะน้องลิซ่าจะพูดคะตลอด ยกมือไหว้ตลอด พูดขอบคุณ พูดสวัสดีตลอด คือ represent ความเป็นไทยได้ดีมาก ไม่ใช่แค่ว่าเก่ง น่ารักสวยอย่างเดียว แต่ว่าน้องเนี่ยมีความภูมิใจในความเป็นไทย ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยสามารถที่จะแบบว่าเป็นแบบเป็น ambassador ของไทยแลนด์ได้เลย
นอกจากคนไทยแล้วยังมีแฟนเพลงของลิซ่าจากหลายเชื้อชาติที่มาร่วมงานเปิดตัวอัลบั้มใหม่นี้ด้วย ซึ่งรวมถึงจีนส์เฟเรรัสชาวอเมริกันเชื้อสายฟิลิปปินส์ที่ติดตามลิซ่าอย่างเหนียวแน่นมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งจีนส์เชื่อว่าการที่ลิซ่ามีชื่อเสียงส่งผลให้ทั่วโลกรู้จักประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพิ่มขึ้นด้วย
It's going to pretty much be on the map. Uh, they're going to look at other uh, parts of Asia, South Asian countries about their acting skills, act, you know, and music skills.
ชาวอเมริกันเชื้อสายฟิลิปปินส์ผู้นี้บอกว่าผู้คนจะมองมายังประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ว่ามีความสามารถในการแสดงและดนตรีเช่นกัน เป็นพรสวรรค์ของพวกเขาเหมือนกับที่คนฟิลิปปินส์ชอบร้องคาราโอเกะ ลิซ่าช่วยให้โลกรู้จักพวกเราและช่วยเปิดประตูสำหรับทุกคน ด้านแดเนียล สปิราชาวอเมริกันจากรัฐแมริแลนด์ซึ่งย้ายมาอยู่ที่นครลอสแอนเจลิสบอกกับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยว่าเคยไปเมืองไทยมาแล้วเมื่อ สิบสาม ปีก่อนและยังตื่นเต้นยิ่งขึ้นเมื่อเห็นลิซ่าแสดงในซีรีส์ The White Lotus ซึ่งมีเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองไทยด้วย
But I think watching White Lotus in Thailand has made me want to go back even more. Uh, all the food is so good, and the fresh fruit, and the, the weather and all that stuff.
สปิราบอกว่า The White Lotus ทำให้ตนอยากกลับ
And the people there are so nice too.
ไปเมืองไทยอีก
So I would love to go back soon.
ทั้งอาหารไทย ผลไม้ และอากาศที่เมืองไทย รวมทั้งผู้คนล้วนดีมาก ส่วนคิมเบอร์ลี่โลเปส ชาวลอสแองเจลิส เชื้อสายฮิสแปนิก ผู้เคยตามไปดูคอนเสิร์ตของ Blackpink มาแล้วสองครั้ง ชื่นชมการแสดงบนเวทีของลิซ่า ที่ทำให้เธอหันมาชื่นชอบเพลงของฝั่งเอเชีย แม้จะฟังภาษาเกาหลีหรือภาษาไทยไม่ออกก็ตาม เธอบอกว่าเธอยิ่งตื่นเต้นเมื่อทราบข่าวว่าลิซ่าจะขึ้นแสดงบนเวทีออสการ์ในปีนี้ด้วยครับ
I'm so excited to see her with Ray, and um, I think it's it's
Doja Cat?
Yeah, Doja Cat. So I guess they're they're all performing, the three of them. So I'm excited to see the three of them perform.
คิมเบอร์ลี่บอกว่า ตื่นเต้น
I'm sure she's gonna do really good.
ที่จะเห็นลิซ่า โดจาแคท และเรย์บนเวทีออสการ์ และเชื่อว่าทั้งสามคนจะทำได้ดี เธอเชื่อว่าลิซ่าคู่ควรกับการแสดงในค่ำคืนนี้ครับ ทางด้านไอรัส ทรงมิตร ชาวไทยในนครลอสแองเจลิส เป็นแฟนเพลงอีกคนที่ตื่นเต้นมากเช่นกัน
เซอร์ไพรส์มาก ตื่นเต้นสุดๆ โอ้ยนอนไม่หลับ โอ้ยตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็แบบนี่ก็เลยรีบลางานเลย เพราะว่าจะต้องรีบกลับไปดูน้องค่ะ เพราะว่ากลัวจะพลาดไม่ได้ดูน้อง แพทคิดว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่มี potential ที่ทำอะไรทำสุดอยู่แล้ว จัดเต็มอยู่แล้วนะคะ ก็อยากจะให้น้องเนี่ยจัดเอาให้เต็มที่ไปเลยค่ะ แบบสุดๆของที่หนูทำเลยทำให้ดีที่สุดไปเลย แล้วก็ represent ความเป็นไทยไปด้วย อย่างที่หนูทำเนี่ยทำให้ดีที่สุด น่าจะเป็น opportunity ที่ดี เป็น chance ที่ดีที่น้องลิซ่าเนี่ยก็จะได้รับโอกาสในการแสดงเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ มันไม่มีอะไรเกินความสามารถของน้องค่ะพี่ หนูก็อยากให้น้องนะ ก้าวขึ้นไปถึงจุดที่สูงสุด เท่าที่เท่าที่จะมีในประวัติศาสตร์ชาติไทยและทั่วโลกเลยอ่ะ คือให้น้องไปอยู่แบบระดับแบบ A-list เลยค่ะของของทั่วโลกเลยค่ะ
และนั่นคือบรรดาแฟนคลับของลิซ่าที่มาร่วมงานเปิดตัวอัลบั้มใหม่ ก่อนที่ลิซ่าจะร่วมแสดงในงานประกาศผลรางวัลออสการ์ในวันอาทิตย์นี้ครับ